เป็นไงบ้างเบลตอนนี้ตอนตอนนี้เป็นไงบ้าง กับการกลับมาทำงาน
เอาเป็นว่าตื่นเต้นกับเรื่องหนังละกันนะคะ <laughs> ที่จะเข้าฉายแล้ว ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ คือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเลยค่ะ
เออ
แล้วก็ตั้งใจทำอย่างมากๆ คือเราถ่ายทำกันเสร็จไปแบบสักพักนึงแล้ว มีแบบติดโควิด แบบหมายถึงว่า
เออ
เออปิดกองอะไรอย่างนี้ด้วย คือแบบใช้เวลาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทุ่มเทมากๆกับหนังเรื่องนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ชมกัน
หมด
รอคอยสิคะ คือแต่ว่าจะบอกทุกคนก่อนว่าเออบุพเพสันนิวาสสองเนี่ยคือเป็นชาติภพใหม่ของพี่หมื่นกับการะเกดอันนั้นคือแบบเขาครองรักกันจนแบบอันนี้มาเกิดใหม่ค่ะ
อ่า อ่า
จะเป็นแบบเรื่องราวอีกแบบหนึ่งคือ reset ใหม่ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ character ก็ไม่เหมือนเดิมเคมีก็ไม่เหมือนเดิม
เป็นอีก เป็นอีก เป็นอีกตัวละครอีกตัวหนึ่งบุคลิกก็อีกแบบหนึ่งไม่เหมือนเดิม
ใช่ใช่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่าก็จะมีในเรื่องของความเป็นบุพเพสันนิวาสอยู่
ยากไหม เบลยากไหมกับการที่จะต้องทิ้งละครตัวเดิมแล้วมาเป็นตัวละครตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็คือเริ่มใหม่ เรียกได้ว่าแบบเริ่มใหม่เลยค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีแบบกิมมิคความเอ๊ะมีความเชื่อมโยงกัน เพราะว่าคือด้วยความที่เออคนเราถ้าจะเป็นบุพเพสันนิวาสกันก็จะแบบเป็นบุพเพกันทุกชาติไป อันนี้ค่ะ
พอมา
ถามถึงเรื่องแบบคลิปที่แพทริเซียลงอะไรอย่างเงี้ยเออที่บอกว่า ที่แพทริเซียเจอเจอเบลแล้วเห็นแซวว่าแบบเออหน้าเด็ก
อ๋อ ไม่หรอกคือไม่ได้เจอน้องอ่ะนานมาก คือที่จริงเจอกับน้องแพทตั้งแต่ตอนน่าจะเรียน acting อะค่ะแบบเข้าช่องใหม่ๆ เข้ามาแบบ
หลายปีเหรอ
ใช่หลายปีมากแล้วก็หลังจากนั้นคือไม่ได้เจอเลยงานบอลก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
เราบอกว่า
ตอบว่าอะไรอะเบลจำไม่ได้
โสดไง
ไม่ใช่
เบลตอบว่าโสดไง แล้วตอบว่าอะไรอ่ะเบลบอกไม่ให้เบลตอบว่าอะไร
ไม่รู้จำไม่ได้
ในคลิปอ่ะในคลิปอ่ะ
แต่คิดว่าไม่ใช่นะ
ในคลิปบอกว่าก็โสดไง
หรอคะจำไม่ได้
แล้วคือจริง
อาจจะหมายถึงว่าแบบต้องสู้หรือเปล่าแบบว่ามีน้องๆรุ่นใหม่มาเยอะอย่างงี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจจำคำตอบไม่ได้
แต่ความโสดเป็นเหตุผลที่ไม่เหตุผลหนึ่งในการที่ทำให้หน้าเด็กหรือเปล่า คิดว่า
หวังว่าละกันค่ะ
แต่ว่าจริงๆก็คือต้องดูแลตัวเอง
คือตอนเนี้ยเบลถ่ายละครเหลืออยู่เรื่องเดียวด้วยแหละมันเลยแบบค่อนข้างมีเวลาที่จะดูแลตัวเอง คือถ้าเป็นช่วงที่ทำงานแบบหนักๆติดๆกันมันไม่มีเวลาอะไรเงี้ยค่ะนอนก็น้อยบางทีแบบนอนน้อยฮอร์โมนฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยมันก็การพักผ่อนน้อยมันก็โชว์ขึ้นมาแต่ว่าช่วงนี้แบบ อ๋อแล้วบวกกับหลังจากที่มีแบบ สถานการณ์โควิดเราก็อยู่กับบ้านมากขึ้นด้วยเราก็เลยในทุกวันพักผ่อนของเราก็คือเป็นการแบบอยู่บ้านคือพักผ่อนจริงๆ
ถือกติไหมว่าโสดแล้วฉันต้องสวยขึ้น
ค่ะ คือมันก็แบบถามว่าเราก็ดูแลตัวเองเอ่อเท่าเดิมนะตามความรู้สึกแต่ว่ามันอาจจะมีเวลามากขึ้นอืมค่ะ
โสดมานานแล้วพร้อมจะเปิดรับใครหรือยังอะเบล
คือตอนนี้ก็ยัง happy กับแบบนี้ยังแบบขอยืนยันคำนี้ละกันค่ะ
คือตอนนี้สำหรับเบลคือณ moment นี้
ใช่ก็ก็ก็ยัง
กับการที่ใช้ชีวิตโสด
คือก็เออมันเหมือน กลับมามีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นละมั้งแล้วก็แบบเออเราก็เหมือนดูแลตัวเองแบบรักตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อยากลองใช้ชีวิตโสดไปก่อนเพราะว่าเราก็แบบไม่ได้โสดมานาน
คือตอนเนี้ยก็รู้
ยังไงไปถามยังไงเดี๋ยว
<laughs> ตอนนี้ก็แบบ
เออพี่ก็ไม่รู้จะไปยังไง
รู้สึกรู้สึกแบบเออ happy ดีนะมันก็แบบสบายสบายดีอะ
แสดงว่าถ้าคนที่เข้ามาตอนนี้คือต้องรอนานเลย
อะไรอย่างเงี้ย คือ
จีบได้แต่ตอบ
มันด้วยความที่เราไม่ได้ รู้สึกว่าเราแบบอยากจะให้เวลาไปกับอะไรมากไปกว่าครอบครัวด้วยแหละตอนเนี้ยคือเราเรารู้สึกโอเคที่แบบเออเราอยู่บ้านกับคุณแม่อยู่กับน้องหมาน้องแมวอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับหลานอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มันก็หมดเวลาวันหนึ่งแล้วรวมถึงแบบเรื่องงานอีกค่ะ
ใครเข้ามาก็ปัดตกหมดเลยเหรอ
คือมันเอาเป็นว่าแบบมันยังไม่ไม่พร้อมสำหรับสถานะไหนอะไรอย่างนี้มากกว่า
มีแบบว่าบัตรจีบเยอะไหม
ไม่ไม่ได้มีแบบเยอะขนาดนั้นค่ะเพราะว่าคือก็เหมือนก็บอกไปตรงๆว่าแบบเราไม่ได้
บัตรจีบ
เราไม่ได้มีเวลาแบบจริงๆเราคือเราไม่ได้อยากจะแบบไปทำร้ายความรู้สึกใครด้วยเลย
ว่าปฏิเสธไปเลย ยังไม่พอ
ก็แบบบอกรวมๆมากกว่าค่ะคือแบบสมมุติถ้าแบบฝาก ฝากมาบอกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่คนแต่คนก็เชียร์เยอะเนาะแบบให้มีแฟนเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนเป็นห่วงอยากให้แบบเอ้ยมีคนมาแบบช่วยดูนิดนึงดูแล
เดี๋ยวจังหวะมันจะใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เองอะค่ะ
ความลิขิต
อะไรอย่างนั้น <laughs> รอก่อน
ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตค่ะ พี่ว่าเบลได้ยิน
ข่าว
อ่ะอ่ะ
ข่าวลือมาแล
ข่าวลือเยอะ
้วเออ
หลายคนก็อาจจะนึกถึงเบลขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเบลเราเรามีความคิดเห็นยังไง
ได้ติดตามข่าวบ้างไหมกับ
สำหรับเรื่อง
ข่าวที่
ที่ว่าแบบจะเออพี่เวียจะแต่งงาน
ก็ <laughs> เรื่องนี้ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่เขาอะเบลก็อยากให้ถามกับเออพี่เขาเองมากกว่าเพราะว่าส่วนตัวเบลไม่ได้มีการคุยอะไรกับพี่เขาส่วนตัวแล้วตอนเนี้ยก็คือแบบก็ยังคงเอ่อคงสถานะของความปรารถนาดีต่อกันก็เป็นเหมือนพี่น้องที่แบบมีมิตรภาพที่ดีให้กันเท่านั้น
คือได้เห็นข่าวแบบ ก็ไวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แอบตกใจหรือเซอร์ไพรส์ไหมคะ
อ่าถ้าสำหรับตัวเบลเบลก็รู้สึกว่าเบลยินดีกับทุกเรื่องที่พี่เขามีความสุขอะค่ะก็คืออย่างที่เคยบอกไปตั้งแต่แรกหรือว่าก็บอกมาตลอดว่าแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็เบลก็มีแต่ความปรารถนาดีเสมอค่ะ
แฟนๆค่อนข้างพอมันมีข่าวแฟนๆก็ห่วงนะ
ของความรู้สึกเรา
เป็นห่วงความรู้สึกเราว่าแบบเอ๊ะโอเคไหมอยากบอกอะไรแฟนๆ
คือความจริงแล้วตอนนี้เออมันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่แบบเออชัดเจนหรืออะไรเงี้ยเบลก็คิดว่าก็รอให้พี่เขาตอบดีกว่าเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่เขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะแบบอยากจะให้เกียรติพี่เขาอยากจะให้เกียรติคนรอบข้างอยากจะให้เกียรติครอบครัวพี่เขาก็ขออนุญาตไม่ออกความเห็นเรื่องนี้ละกัน
แต่สำหรับเบลคือไม่ว่าจะเป็นยังไงคือเราก็มีแต่ความยินดีให้เขาอะไร
ใช่ค่ะ อืม